รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ร่วมสนับสนุนโดย ร่วมสนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานมาแล้วนะคะ พาคุณผู้ชมเดินทางทั่วไทยเลยค่ะ เพื่อที่จะไปเช็คอินและปักหมุดกับเรื่องราวดีๆนะคะ ทางการเกษตร วิถีชีวิตวัฒนธรรมและความเป็นอยู่รวมถึงเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทันสมัย และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือโครงการและนโยบายต่างๆ จากภาครัฐนั่นเองค่ะ วันนี้ในช่วงแรกปุ๊กพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดต ประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นและไม่อยากให้พลาด นั่นก็คือรอบรู้ To Thailand ไปชมกันค่ะ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ได้มีการคัดสรรสินค้า อาหารคุณภาพ มีอัตลักษณ์ มีเรื่องเล่า จากโครงการหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งสินค้าเกษตร มูลค่าสูง สินค้าจาก Young Smart Farmer Smart Farmer กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ และวิสาหกิจชุมชน สินค้าเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ มาจำหน่ายให้ผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวได้เลือกสรร ภายในงานมหกรรมสินค้าเกษตร เกษตรพากิน พาเที่ยว แอดลานคนเมืองทั้งนี้ได้มีการเชิญชวนเกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรที่ดินจากสปก.และมีผลิตภัณฑ์ที่สปก.เข้าส่งเสริม เช่น วิสาหกิจชุมชนเครื่องจักสานใบลาน บ้านวังขอนแดง ที่สปก.ได้เข้าสนับสนุน ผ่านโครงการส่งเสริมการตลาด และช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าเกษตร
เป็นผลิตภัณฑ์จากใบลาน คือใช้ใบลานน่ะเอามาสานเป็นผลิตภัณฑ์ คือใช้ต้นลานของในที่ชุมชน เพราะมันขึ้นตามธรรมชาติชุมชนในหมู่บ้าน ชาวบ้านก็ใช้วัตถุดิบใบลานเนี่ยเอามาสานเป็นหมวกเป็นกระเป๋า เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนได้เป็นอย่างดี สปก.เข้ามาสนับสนุนเรื่องที่ดินการทำมาหากิน เรื่องการประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพแล้วคือก็ต้องมีการค้าขายเรื่องการตลาดอะไรทำนองเนี้ย แล้วก็มีตู้อบเวลาหน้าฝน ตู้อบลานไม่ให้ขึ้นรา เป็นตู้อบที่มีความปลอดภัย เพิ่มพลังทำนองว่าถ้าบ้านเราเนี่ยผมมีแดดนิดๆหน่อยๆ ตู้อบแล้วสามารถทำให้ประมาณขึ้นประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ใบลาหรืออะไรทั้งอย่างมีความปลอดภัยด้านขึ้นราได้ มาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วก็มีการคัดสรรทุกๆ สองถึงสาม ปีก็ได้รางวัลห้าดาวมาตลอดทั้งหมวกทั้งกระเป๋า
บอล บอล
อะไร
ดูหญิงดิ แต่งตัวก็สวย แถมยังใช้ของน่ารักทุกวันอีกอะ
จริง บางทีก็เห็นถือขนม แถวนี้ก็ไม่มีขาย
อืม อืม
อยากรู้ปะล่ะ
อยากรู้ดิ
ไป ไปถามกัน
ไป หญิง ฉันสังเกตมานานแล้ว
ใช่
ทำไม
แต่งตัวก็ดูเป็นคุณหญิง แถมยังใช้ของน่ารักอีก ไปสรรหามาจากไหน
เออ นั่นดิ
โอ๊ยเชยมาก มานี่ จะพาไปดู เป็นไง สินค้าดีไอเดียเด็ดของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน
ว้าวมาก
สินค้าและผลิตภัณฑ์เขาดีจริงๆเลย
นอกจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ยังมีสินค้าของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินทั่วประเทศที่น่าสนใจอีกมากมาย สามารถติดตามได้ที่เว็บ Oro Coop Shop จะมีข้อมูลของเกษตรกรที่สามารถติดต่อและสั่งซื้อโดยตรงได้เลย อุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของพี่น้องเกษตรกรไทย เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนภาคการเกษตรไทยค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดในพิธีเปิดงานกิจกรรม Best Quality Rice Expo สองพันยี่สิบสี่ Inspire Rice Standard ภายใต้แนวคิดข้าวไทยยุคใหม่ใน Thai Rice in the Modern Age ซึ่งกรมการข้าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าว นายอานนท์นนทรีรองอธิบดีกรมการข้าว พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมการข้าว เข้าร่วมกิจกรรม ณ อี เอ็ม Market Hall ศูนย์การค้า M Sphere สุขุมวิท ยี่สิบสอง กรุงเทพมหานคร การจัดงานในครั้งนี้จะช่วยสนับสนุนด้านการประชาสัมพันธ์ที่สร้างการรับรู้ให้กลุ่มเป้าหมายเห็นคุณค่าและความสำคัญของข้าวที่ได้รับการรับรองมาตรฐานข้าวคุณภาพทางด้านการผลิต การแปรรูปและการตลาด
คือในช่วงที่ผมมาเริ่มมาเป็นรัฐมนตรีใหม่ๆเนี่ยเราจะถูกกระแสว่าพันธุ์ข้าวบ้านเราสู้ประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้ นะครับผมพยายามใช้เวลาในกรอบระยะเป็นเดือนเนี่ยนะครับหลายเดือนในการที่จะสั่งการไปยังอธิบดีกรมการข้าวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องศึกษาวิจัยพันธุ์ข้าวใหม่ จนเราสามารถได้สายพันธุ์ใหม่เป็นข้าว จี ไอ อีกสิบสายพันธุ์ณเวลานี้บ้านเรามีสี่สิบสายพันธุ์ให้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาได้เลือกได้ นะครับข้าวหลายตัวเรามีเป็นความเป็นอัตลักษณ์ของข้าวไทย ทั้งกลิ่นนะครับทั้งรสนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องนะครับ จะต้องที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไป เราไม่อยู่กับที่กรมการข้าวร่วมกับภาคเอกชนนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ธีมในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของการ พัฒนาสินค้าภาคการเกษตรให้มี เป็นสินค้ามูลค่าสูง นะครับ อย่างบูธที่เราชมเนี่ยผมชมมา สามสี่ บูธเนี่ยผมก็อึ้งเหมือนกันฮะ มันทำให้ข้าวเนี่ยซึ่งเป็นของคู่กับสังคมไทยมานาน นะครับ จากราคาถ้าเราขายกันกิโลกรัมละไม่กี่บาท แต่พอเรามานะครับ แปรรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปรรูปข้าวที่พร้อมทาน หรือว่าเป็นแปรรูปที่จะเอาไปเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้านคอสเมติกต่างๆ สามารถที่ทำให้ข้าวกี่กิโลหนึ่งกิโลมีมูลค่าเป็นหลักพัน
นี่คือลุงป้อมและนายแมน เกษตรกรที่ได้รับโฉนดเพื่อการเกษตร แต่ทั้งสองมีวิธีจัดสรรที่ดินที่แตกต่างกัน
เฮ้ยเอ็งขายอะไรเยอะแยะวะ
อ้าวลุง ก็ในเมื่อสปกเขาให้ที่ดินเรามาแล้ว เราก็ต้องใช้ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดสิครับลุง
ใช่แล้วค่ะ พื้นที่ของเรานะคะยังสามารถใช้ประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้อีกด้วยค่ะ โดยการพัฒนาสิทธิและยกระดับมูลค่าที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ เพื่อเป็นการต่อยอดการเข้าถึงแหล่งทุน ส่งเสริมการปลูกไม้มีค่า และก็ยังช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกด้วยค่ะ แล้วคุณลุงเนี่ยก็ยังสามารถจัดสรรพื้นที่ของตัวเองให้สามารถเพาะปลูกที่หลากหลายแบบนี้ได้อีกด้วยค่ะ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
คุณผู้ชมคะติดตามรอบรู้ To Thailand ไปแล้วนะคะ แต่เห็นกระเป๋าสวยๆ เก๋ๆแบบนี้และผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายตรงนี้ เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามคำตอบกันค่ะว่ามาจากไหนยังไงค่ะ